โอ้สวยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บผักบุ้งกันนะ ไปด้วยขาวออนทัวร์คันนี้นะครับผมก็นี่ ก็จะเตรียม ทำกับข้าวกันนะครับกินข้าวกันนี่มี กระติบข้าวเหนียวอยู่นะครับนะ นี่ ไป นี่ครับผักบุ้งเห็นแล้วนะครับนี่ ผักบุ้งเห็นแล้ว นี่ยอดงามๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เห็นแล้วนะ นี่ ผักบุ้ง เต็มเลยนะครับนี่นะ ข้างบึงนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเก็บกัน นี่ครับ เก็บกันครับ นี่ ผักบุ้งกันครับนี่ นี่ก็ยอด สวยๆนะครับนี่ ครับผม อีกสักหน่อยก็พอ บุ้งยายปัวชอบเลยนะครับเนี่ย ถ้าอยู่บ้านก็สบายนะครับนี่ครับ สวยนะครับนะยอดสวยนะครับ ยอดสวยๆเลย แล้วเราก็ล้างนะครับนะ อ๋ออันนี้น้ำกรอกมาไว้นะครับนะ น้ำกรอกมาไว้ก็ล้างให้สะอาดกัน เราก็จะไม่ติดเตาแก๊สกัน เอา กระดาษเปียกนะ กระดาษเปียก นี่ก็มีหมูหน่อยนึงนะ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนี่ นะ ไม่ต้องอะไรมากมายเด็ดเข้าไปนะ ปึ๊บ ไม่ต้องมากมายอะ ใส่ไป น้อยๆก็พอนะครับ เดี๋ยวมันก็ยุบนะ คนอร์ใส่เข้าไป ครัวข้างทางนะครับ กินอยู่ข้างทางนะครับ ใส่น้ำอีกหน่อย น้ำนิดหน่อยนึง โอเค ปิดฝา สักพักหนึ่งก็ได้กินแล้วนะครับ เนี่ย ครัวข้างทางนะครับ มาดูกันแป๊บหนึ่งนะ หยุดไว้แล้วก็ดูกัน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ต้มยำนะครับ ก็มีไฟ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อน บรรยากาศสวยๆ นะครับ ข้างทางของเมืองยโสธรนะครับผม นี่ก็ถ่ายกันสดๆ นะครับ นะ ไม่ต้องเติมแต่งอะไรนะครับ นี่ครับ มาดูกันนะ นี่เดือดแล้วนะ